รถเก๋งเครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งพันห้าร้อย CC ที่ทุกคนตามหา วันนี้อ้อจัดมาให้แล้ว เราไปดูกันเลย คันนี้เลยค่ะ Mazda สอง เอ็กซ์ ดี High Connect Gear Auto เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย CC จดทะเบียนปี สองพันสิบเจ็ด สีแดงสวยคันนี้เลยนะคะ อ้อขายในราคาเพียง สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี ประกอบกับภายนอกที่มีดีไซน์สปอร์ตดูสวยทันสมัย ตัดด้วยคิ้วกันกระแทกสีดำ ทำให้ดูโดดเด่น ล้อแม็กอลลอย ขอบ สิบหก พร้อมยางปี สองพันยี่สิบสอง ช่วงล่างแน่นหนึบเกาะถนนขับสนุกเร้าใจ สะดวกสบายด้วยปุ่มพุชสตาร์ทและพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน สวิตช์ควบคุมเครื่องเสียง และยังสามารถปรับอุณหภูมิได้ทั้งสองระบบไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิเย็นหรือความอบอุ่น ใช้งานง่ายยิ่งขึ้นด้วยปุ่มกดเปิดฝากระโปรงท้ายจากรีโมทของรถคันนี้ ช่องสัมภาระด้านหลัง กว้างขวางมากเลยนะคะ เหมาะกับทุกประโยชน์การใช้งานเลยจริงๆค่ะ ทั้งสวยทั้งคุ้มแบบนี้ ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละ หกพันสามร้อย กว่าบาทเท่านั้นนะคะ หากคุณลูกค้าท่านใดสนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางออนไลน์ของขุนเดชยนตการได้ทุกช่องทางเลยนะคะ สวยๆ คุ้มๆ แบบนี้มีที่ขุนเดชยนตการ วันนี้อ้อลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ